คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Mister Halloween นะครับ เราอยู่กันในแจ็คเก้าเก้าแปดนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอัตราการจ่ายของเกมนี้แล้วกันนะครับ ตัวแพงสุดสำหรับเกมนี้ก็คือตัว Wild นะฮะ อันนี้จะเป็นตัว scatter นะท่านผู้ชม แล้วก็รองจากตัว Wild ก็จะเป็นมือกะโหลกนะครับ โอเคครับผม มาสำหรับเกมนี้นะครับ scatter ลงสามตัวหมุนฟรีแปดรอบนะฮะ มาจัดกันเลยครับผมก็มีงบเข้ามาที่ ห้าพัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ไปที่หนึ่งร้อยห้าแล้วกันนะครับ น่าจะไม่เยอะไปนะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาปั่นก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะท่านผู้ชมช่วงดึกเลยนะฮะ ดูดิว่าจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เข้ามาเล่นทีไรแล้วแตกโคตรยากเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ free game ก็ <laughs> ลงค่อนข้างที่จะยากด้วยนะเกมเนี้ย ผมก็เลยแบบเว้นช่วงไว้สักพักแหละนะโอเคได้มาที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ เนี่ย scatter มันมาทีละตัวสองตัวนะท่านผู้ชมโอเค ได้มาที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ตอนนี้ทุนผมหมดไปแล้ว หนึ่งพัน นะครับ ไป ไหลไปกันต่อเลยนะท่านผู้ชมดู มาทีละสองทีละหนึ่งนะ โอ้โห เออ ต้องแบบนี้สิเพื่อน มา สักที ดูดิจะเกลือหรือเปล่ามาตอนนี้เหลือที่สี่รอบนะฮะ เราต้องลุ้นให้ตัวฟักทองมาเยอะๆนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันมาทุกรอบนะ มาตอนนี้มาได้สี่ตัวแล้วนะครับ โอเค ดูดิว่าได้เท่าไหร่นะ อ้าว ได้มาที่ห้าร้อยหกสิบนะครับ โอเค แบบนี้สิเพื่อน โอ้โห หกร้อยสิบหกนะครับ ไป ตอนนี้เหลือที่สองรอบนะฮะ ลุ้นไปกันต่อเลยนะครับ โอ้โห ผมว่ารอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ ดูดิว่าได้เท่าไหร่นะครับ แตกพันแน่นอน เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผม ได้มาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้น่าจะได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีมือด้วยนะครับ มือก็เป็นตัวแพงนะ เอาดิ ปล่อยไหลยาวเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้ตัวเลขไหลไม่หยุดเลยนะฮะ แตก สามพัน หรือเปล่า เออ เลยไปแล้วครับผม สี่พัน ดอกนี้ โอ้โห โอเค ดูดิว่าได้เท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผม ได้ไปที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด นะฮะ เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ผมเอาทุนเข้ามา ห้าพัน นะครับ กำไรก็ประมาณ หกพัน นะครับ พอแค่นี้แล้วกัน ผมไม่อยากโลภมากนะ เพราะว่าปกติเกมนี้ผมเข้ามาเล่นไม่เคยจะแตกเลยนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ของมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ